ดูครับห้าตัวจะไปอยู่นะ กรเดชเตะหลุดโดนทางด้านของฟูจิยามะก็เมืองจากอุดรธานี ทีมงานของคุณหญิงจากนรสิงห์มวยไทยส่วนแดงทีมงานของอาจารย์เกียรติเดชสวดสมจากค่ายมวยยิมมวยอเกียรติเดชเขื่อนบั้งไฟแสนอำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำพู ส่วนน้ำเงินจากทีมงานแก่นนรสิงห์มวยไทยจาก อำเภอเมืองจังหวัด อุดรธานีครับ ทุนการศึกษาไปกับ หกพันแปดร้อย จากข้างละ สามพันสี่ร้อย บาทครับหลังจากคู่นี้ผ่านไปนะครับกรเดชกับฟูจิยามะ ค้าศิริลักษณ์ครับกับเพชรยอดหญิงสิทธิ์เจหลอดถ้ามีรางวัลพิเศษก็แจ้งมาแต่เนิ่นๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นดาวเด่นสิทธิ์ภูก้อยกับน้อง ตามด้วยนาบินกวยในเมืองเยียมกับก้องศึกสิทธิ์พันยุทธ ไปก่อนครับกรรมการครับ เดี๋ยวเรียนเชิญแขกผู้เกียรติของเราครับเรียนเชิญท่านสจก๊อฟพรณรงค์นีนะมะเป็นผู้มอบพวงมาลัยก่อนลูกมอบพวงมาลัยก่อน
ราคายาง ราคาข้าว ราคาอ้อย ราคามันสำปะหลังมี
อำเภอนากลางของเรานะครับก็ไปที่โกดินจีนะครับเปิดเวทีร่วมกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองที่ วัดล่องน้ำใสนะครับ
จเจ อ่านะครับ ของเราครับทั้งสองท่านเป็นแขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีครับหรือว่า ท่านสจอุไรวันปินตานะครับสจเก๋ครับมาดูคู่นี้ หกพันแปดร้อย บาทจะ อยู่ไปศรีบุญเรืองหรือไปอุดร ต้องติดตาม ข้างละ สามพันสี่ร้อย ไปกับ หกพันแปดร้อย ห้ายกสองนาทีพักสองนาทีครับ มาดูคู่นี้ก่อนครับ ห้ายกสองนาทีพักสองนาที ยกที่หนึ่งครับ หน่วยก้านทางด้านกรเดชจะได้ส่วนสูงได้รอยนิดๆครับแต่น้ำหนักก็พิกัดเท่าๆกันครับ ฟูจิยามะกอดแล้วตีเข่าเอาลูกถนัดของตัวเองครับซ้ายปลดยกที่หนึ่งพอดีครับ นะครับที่จะรอสวนทางนะครับทางด้านของเพชรสิริร้านค้าสิริรัตน์กับเพชรยอดหญิงจะเป็นมวยหญิงเพชรก๊อฟฟี่ผ่านไป ก็จะเป็นเพชรสองคมเพชรใหม่ ตามด้วยซุปเปอร์ไฟท์กับบิ๊กไบค์ครับ หลังจากคู่เพชรก๊อฟฟี่พม่ากับเพชรพม่าน้อยเอามาดูคู่นี้ ยกสอง แดงกรเดชอเจรเดชน้ำเงิน น้ำเงินทางด้านของ ฟูจิยามะเดินหน้าท้าชนกรเดชตีเข่าซ้าย ฟูจิยามะตีโต้ หัวมุดออกไปนอกเชือกกรรมการสั่งแยกปล่อยมือสามมือชก ขยับเข้าหาเตะประสานแข้งกันคนละทีครับฟูจิยามะกรเดชต่อยหมัดซ้ายขวาเข้าไป ฟูจิยามะเด้งตี กรเดชว่ายังไงฟูจิยามะ กดคอลงมา กรเดชต่อย ฟูจิยามะเดินหน้าท้าชน หัวมุดออกนอกเชือก กรเดชเตะขวาตวัดมาวางแข้งขวา สวนศอกครับแต่ ไม่ยอมห่างครับฟูจิยามะ วงในกับนอกครับต้องดูครับดูให้ละเอียด ขยับเดินหน้าเข้าหาครับฟูจิยามะเกียร์ถอย กรเดชโต้กลับคืนแต่ยังไม่โดนจุดโฟกัสวางแข้งซ้ายได้ทีหนึ่งติดบริเวณต้นแขนต่อยหมัดซ้ายขวาฟูจิยามะขยับเข้าหาโหนวงในฟูจิยามะผลักล้มลงไปอยู่ด้านล่างครับทางด้านของกรเดชฟูจิยามะ เดินหน้าท้าชนครับยกสองยกสองกรเดชวางแข้งขวาสูง เอ็ดสิทธิ์ครูก้อยน้องโอ๊ตสอส่องแสงนะครับและสองเทวเวศขวัญชัยเล็กสิทธิ์อขวัญชัยครับเตรียมให้พร้อม นับสอง ดาวเด่นน้องโอ๊ตนับสามแดงก็คือกรเดชอเจรเดชจากศรีบุญเรืองน้ำเงินฟูจิยามะสอเทวเวศจากอำเภอเมืองอุดรธานี เดินหน้าท้าชนกรเดช ทางด้านกรเดชได้แข้งมาหนึ่งแข้งตีเข่าขวาโต้คืน ล้มลงไปอยู่ด้านล่างครับทางด้านของ ฟูจิยามะ ฟูจิยามะเดินลุยเดินขย่ำเดินอัด หัวมุดออกมานอกเชือกครับกรเดช กรเดชตีโต้เข่าขวาคืน ดูครับ ทางด้านกรเดช ฟูจิยามะ ตีโต้คืนครับทางด้านของฟูจิยามะ เดินลงที่สองเสียง ลงในลงตีโต้คืน กรเดชดอกครับเดินครับตัวเองเดินเสียบคืนครับเข่าครับ โต้คืน ฟูจิยามะกรเดช ฟูจิยามะนอนนอนนอน กรเดชฟูจิยามะกรเดชล้มลงไปอยู่ด้านล่างฟูจิยามะอยู่ด้านบนลุกขึ้นมาว่ากันใหม่ครับวางแข้งขึ้นไป โต้คืนฟูจิยามะ ประเภทห้ายกเดินชนตลอดครับฟูจิยามะ สับศอกสวนคืนกลับมาครับทางด้านของกรเดชตีเข่าซ้ายแล้วทีหนึ่ง ฟูจิยามะตีเข่าคืน หมดยกที่สามเขียวปรบมือให้กำลังใจผู้โดยเฉพาะโปรโมเตอร์ผู้ จัดการแข่งขันผู้ประกบคู่มวยครับกบเสริมเข้ามาครับ น่าจะเป็นมวยหญิงนะคู่นี้ครับเพชรสิริ นางสาวศิริรัตน์กับเพชรยอดหญิง สิทธิ์เจหลอดครับทีมหลังจากนั้นก็จะเป็นนาบุญเกรงมือกับก้องศึก สิทธิ์พันยุทธครับ ซุปเปอร์ใจเล็กสิทธิ์ออกขวัญชัยเช่นกันครับเตรียมพร้อมหลังจากนั้นหลังจากคู่โกคูกับขวัญชัยเล็กก็จะเป็นทางด้านน้อยสิทธิ์ น้องเล็กกับเพชรน้ำที่ ชอเพชรเมืองคอนเตรียมไม่พร้อมครับอีกประมาณสี่คู่สี่ห้าคู่นะครับ จะถึงคู่เอกที่สองเอกที่หนึ่ง หมอชิงกันเช่นเดิม โอ้โหเสียบเข่าแล้วคาแล้วยัดไว้ วางแข้งขวาไปสองสามทีครับ แต่เอาไม่ดูทางด้านฟูจิยามะกอดไม่ยอมปล่อยครับ ขยับเข้าหาแข้งขวาทำงานขวาเตะขวาโต้คืน ได้เสียบคืน อย่าหมดนะ ดูครับหักล้มลงไปอยู่ด้านล่างครับ พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงอยู่เกียร์ข้างล่างครับ ยกสู่ปลายยก แข้งซ้ายกับ เดินหักล้มลงไปครับ ก่อนเดชฟูจิยามะ เดินหน้า ภาคเดียวไม่พอแน่นอนครับคู่นี้ ฟูจิยามะเดินชนคนหนึ่ง หมดยกที่สี่
มันจริงๆ
คำถามที่ต้องการคำตอบรอสักครู่ครับ
นะครับ ต้องขอบคุณนะครับยุทธเมืองแข่งมุมหรือว่าพุทธเมืองเลยครับประกบนะครับมันทุกคู่ นะครับ กรเดชนะครับฟูจิยามะ
แดงกรเดชอาจุรเดชน้ำเงินฟูจิยามะ สอเทวะเล่
ครับพี่เลี้ยงลงครับยกสุดท้าย นะครับ
เพชรศิริร้านค้าศิริรักษ์กับเพชรยอดหญิงสิทธิ์เจ๊หลอดมารอที่มุมครับมารอที่มุมเลยครับ
นอก กับในอีกคู่หนึ่ง พร้อม
ขวาหลุด ขวาด้านบน เตะแล้วพาโดนหักล้มลงไปครับ
ครับพี่เล่นฝั่งมองครับพี่เล่นกับมุมครับ
ทำได้ต้องทำครับเมืองทองไม่มีมีแต่เมืองพลบ้านไผ่ขอนแก่นเท่านั้น
ครับเมืองครับเมืองพลที่ขอนแก่น
เอา ขยับเข้าหากรเดชเตะหลุดโดนทางด้านของฟูจิยามะกดไกล กรเดชว่ายังไง วางแข้งซ้ายติดโต้เข่าคืน มาถึงช่วงนาทีสุดท้าย โดนหักล้มเป็นพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยง
พลิกไปพลิกมาหลายตลบ มองนะครับมองเหมือนกรรมการครับคู่นี้ นะครับเป็นเลยครับกรรมการ
ที่เร่งกองรัวครับ
มองยังไงนะครับมองไงครับ
มาถึงช่วงปลายยกสุดท้ายครับ
เป็นคู่ถูกคู่อีกคู่หนึ่ง คู่ต่อไปครับเพชรศิริ
อะไรครับ
สุดยอดสุดยอด
หมดยกสุดท้ายครับดูการชูมืออย่างเป็นทางการโดยท่านอาจารย์ประเสริฐกายแสนครับ กรรมการบนเวที รับใบคะแนนครับสองสามใบสิครับ มาพิยามะแก่นนรสิงห์มวยไทยหรือว่าฟูจิยามะสอเทวเวชเป็นฝ่ายแทนครับยังไม่ผ่านนะครับ